สวัสดีครับ อ่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โดยผมพิทักษ์ชนนะครับ นุพิทักษ์ชนก็ ห่างหายการทำคลิปมานานแล้วครับ วันนี้มีโอกาสได้มาพักผ่อนตอนกลางคืนยามยามค่ำคืน นะครับ อันนี้คือบริเวณที่ สวนลานดอกไม้นะครับ ที่ ทางอบจ.จัดงานทุก ปีก็คือ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาจะมีดอกทิวลิปจากเนเธอร์แลนด์นะครับ อันนี้คือ ที่มาวันนี้ก็ จะมา สังเกตดูว่าเขาสร้างสถานสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ น่าจะเป็นแห่งใหม่ อีกแห่งหนึ่ง ที่ติดกับสวนดอกไม้ อันนี้เป็นสะพานที่ทำใหม่หมด น่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะ ไฟ ส่องสว่างก็ยังก็ยัง ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ อันนี้คือถนนเจ็ดร้อยปีไงครับ นี่ฮะ เจ็ดร้อยปี นี่ครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยฮะ อ่านี่ฮะ นี่แห่งใหม่ ตรงนู้นก็เป็นน้ำเนี่ยครับ เป็นอ่างน้ำนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่เป็นจะเป็นสถานที่ ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจาก พืชสวนโลกของเราแล้วนะครับ นี่ฮะนี่ ด้านที่มีแสงไฟนั่นก็คือ ลานดอกไม้ที่สวนดอกไม้ทุกปี แต่ดอกทิวลิปนี่น่าจะเอามาลงตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปแต่เราคงมา นี่ฮะ นี่ ครับ ด้านนู้นนะครับ ด้านนู้น ด้านนู้นจะเป็นสถานที่ จัดลานดอกไม้ และ เดี๋ยว close up ไปเห็นไหมฮะไกลมากเลย อ่าตรงนี้ สวยครับสวย โอ้เป็นอากาศบริสุทธิ์มากๆ และด้านนู้นเห็นสะพานขาวๆนะฮะ เดี๋ยวนะผมจะ close up นี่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  นี่คือสะพานเชื่อม แสดงว่ามีการออกกำลังกายสามารถวิ่งเป็นวงกลมได้ครับ เนี่ยฮะ นี่ฮะสะพานเชื่อม นี่อันนี้คือขาวๆนี่คือสะพานนะครับ นี่ฮะ อ่าอันนี้ก็กลับมาที่เดิม ก็จะเดินไปเหมือนเดิมเพราะว่า เอ่อ นี่อันนี้ ทำน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลาดพื้นเมื่อก่อนจะเป็นหญ้ารกนะฮะ หญ้ารกมากตอนนี้ปรับพื้นผิวได้ดีมากใช้แอสฟัลต์แล้วก็ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็น คลองเล็กๆฮะ นี่ฮะ คลองไปสู่นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยปรับปรุงแล้ว ถ้า ผู้ที่มาเมื่อก่อนนู้นนะครับ ตรงบริเวณที่ผมถ่ายตรงนี้มันจะ เอ่อ เป็นหญ้ารกมากเลยตรงนี้ฮะที่ผมชี้เนี่ยตอนนี้ปรับพื้นผิวด้วยแอสฟัลต์สวยงามมากครับ ติดกับถนนเจ็ดร้อยปีปลอดภัยครับ นี่คือผลงานของท่านนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่ ของเราคนปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าของรามคำแหงรัฐศาสตร์ด้วย นะครับ นี่ อันนี้คือพื้นเสียดายเป็นตอนกลางคืน ก็กลางคืน กลางคืน ก็ ตอนนี้กำลังเดินฮะ อันนี้คือลาดแอสฟัลต์นะครับดำๆพื้นดำๆนี่คือแอสฟัลต์ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะ มีม้าหินอ่อนมาตั้งแล้วก็น่าจะปรับ พื้นผิว บริเวณนี้ อีกทีเดี๋ยวกำลังเดินไป นี่ ก็ นี่ฮะ อันนี้คือลานที่ปัจจุบันทำ แล้วก็อันนี้คือ นี่ด้านนู้นก็คือสวนดอกไม้ไงฮะนี่ อ่าน่าจะบทคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ นั่นไป โอเคสวัสดีครับ อ่านี่เป็นอีกคลิปหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ โดยผมพิทักษ์ชนนะครับ เอ่อนุพิทักษ์ชนก็ ห่างหายการทำคลิปมานานแล้วครับวันนี้มีโอกาสได้มาพักผ่อนตอนกลางคืนยามยามค่ำคืน นะครับอันนี้คือบริเวณที่ สวนลานดอกไม้นะครับ ที่ ทางอบจ.จัดงานทุก ปีก็คือ ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาจะมีดอกทิวลิปจากเนเธอร์แลนด์นะครับ อันนี้คือ ที่มาวันนี้ก็ จะมา สังเกตดูว่าเขาสร้างสถานสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ น่าจะเป็นแห่งใหม่ อีกแห่งหนึ่ง ที่ติดกับสวนดอกไม้ อันนี้เป็นสะพานที่ทำใหม่หมด น่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์เพราะ ไฟ ส่องสว่างก็ยังก็ยัง ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อันนี้คือถนนเจ็ดร้อยปีไงครับ นี่ฮะ เจ็ดร้อยปี นี่ครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยฮะ อ่านี่ฮะ นี่แห่งใหม่ตรงนู้นก็เป็นน้ำเนี่ยครับ เป็นอ่างน้ำนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่เป็นจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ นอกจาก พืชสวนโลกของเราแล้วนะครับนี่ฮะอันนี้ ด้านที่มีแสงไฟนั่นก็คือ ลานดอกไม้ที่สวนดอกไม้ทุกปี แต่ดอกทิวลิปนี่น่าจะเอามาลงตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปตุลาคม นี่ฮะ นี่ ครับ ด้านนู้นนะครับด้านนู้น ด้านนู้นจะเป็นสถานที่ จัดลานดอกไม้ และ เดี๋ยว close up ไปเห็นไหมฮะไกลมากเลย อ่าตรงเนี้ย สวยครับสวย โอ้เป็นอากาศบริสุทธิ์มากๆและด้านนู้นเห็นสะพานขาวๆนะฮะ เดี๋ยวนะผมจะ close up นี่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 คือสะพานเชื่อม แสดงว่ามีการออกกำลังกายสามารถวิ่งเป็นวงกลมได้ครับ นี่ฮะ นี่ฮะสะพานเชื่อม นี่อันนี้คือขาวๆนี่คือสะพานนะครับ นี่ฮะ อ่าอันนี้ก็กลับมาที่เดิม ก็จะเดินไปเหมือนเดิมเพราะว่า นี่อันนี้ ทำน่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลาดพื้นเมื่อก่อนจะเป็นหญ้ารกนะฮะ หญ้ารกมากตอนนี้ปรับพื้นผิวได้ดีมากใช้แอสฟัลต์แล้วก็ ด้านซ้ายตรงนี้ก็เป็น คลองเล็กๆฮะ นี่ฮะ คลองไปสู่นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยปรับปรุงแล้ว ถ้า ผู้ที่มาเมื่อก่อนนู้นนะครับ ตรงบริเวณที่ผมถ่ายตรงนี้มันจะ เอ่อ เป็นหญ้ารกมากเลยตรงนี้ฮะที่ผมชี้เนี่ยตอนนี้ปรับพื้นผิวด้วยแอสฟัลต์สวยงามมากครับ ติดกับถนนเจ็ดร้อยปีปลอดภัยครับ นี่คือผลงานของท่านนายกอบจจังหวัดเชียงใหม่ ของเราคนปัจจุบันที่กำลังจะหมดวาระ ซึ่งท่านก็เป็นศิษย์เก่าของรามคำแหงรัฐศาสตร์ด้วย นะครับ นี่ อันนี้คือพื้นเสียดายเป็นตอนกลางคืน ก็กลางคืน กลางคืน ก็ ตอนนี้กำลังเดินฮะ อันนี้คือ ลาดแอสฟัลต์นะครับดำๆพื้นดำๆนี่คือแอสฟัลต์ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วเพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะ มีม้าหินอ่อนมาตั้งแล้วก็น่าจะปรับ พื้นผิว บริเวณนี้ อีกทีเดี๋ยวกำลังเดินไป นี่ ก็ นี่ฮะ อันนี้คือลานที่ปัจจุบันทำ แล้วก็อันนี้คือ นี่ด้านนู้นก็คือสวนดอกไม้ไงฮะนี่ อ่าน่าจะบทคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะ นั่นไป